โอ้โห ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถาบันประสาทวิทยานั่นเองนะคะ จะบอกว่านัดคุณหมอเอาไว้ แต่ว่าไม่ต้องมานั่งรอให้เสียเวลาแล้วนะ
นี่เลยครับ ต่อไปนี้เราสามารถรู้คิวของเราผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย ของสถาบันประสาทวิทยาก็คือ
ใช่
NIT Plus เข้าไปโหลดกันเลย เขาจะเตือนเราล่วงหน้าเลยนะครับ โดยที่อันดับแรกเราก็ต้องทำนัดปึ้งพอทำนัดเสร็จเราจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่จะต้องมาพบคุณหมอ
อืม
เขาจะเตือนล่วงหน้า 1 อาทิตย์
ค่ะ
1 วัน แล้วก็อีก 15 นาทีก่อนว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของคุณ ดังนั้น
ถูกต้อง
ต่อจากนี้ไปนะครับ คุณไม่ต้องมาตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5เพื่อให้ได้คิวอีกต่อไปไม่แน่หลาย
อืม
ๆ คนที่เคยมาตี 3ตี 4ตี 5มารอคิวแรก ๆ สุดท้ายคุณก็ได้ตรวจบ่ายๆ
ใช
ดังนั้นคุณไม่ต้องเสียเวลาลดการแออัดของทุกๆ
่
คนภายในโรงพยาบาลหรือไม่ว่าคุณจะตรวจที่ไหนก็ตาม
ใช่ คืออย่างนี้ปกติอะค่ะ สมมุติว่าเราถูกนัดเวลาช่วง 10 โมงอย่างนี้ ช่วง 10 โมง ปกติเราก็จะมาก่อนแป๊บหนึ่งอาจจะมาถึงสักแบบ9โมง50อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มานั่งรอ
แค่นั้นพอ
แต่ว่าหัวใจจะวายตอนแบบอ้าว10โมงครึ่งก็แล้ว 10โมง40ต้องทำความเข้าใจคุณหมอนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะคุณหมอเขาเป็นแบบว่าบางคนรักษาง่ายไง10 นาทีอาจจะเสร็จ บางคนอาจจะแบบยากนิดนึง อาจจะสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย บางทีเวลามันอาจจะถูกล่นไปบ้างเนี่ยก็ต้องให้อภัยแล้วก็เข้าใจคุณหมอด้วยนะคะ แต่ว่าแอปเนี้ยจะสามารถช่วยคุณได้เนาะแล้วก็ทำให้คุณใจเย็นขึ้นเยอะเลย เพราะว่าจะสามารถบอกเราได้ว่าอ่ะเหลือกี่คิวถึงเราแล้ว เราก็กะได้เออสักประมาณกี่นาทีเนาะเราจะได้ไม่ต้องเครียดมาก
ใช่ ซึ่งหลาย ๆ ท่านรู้อยู่แล้วว่าเวลาระบบโรงพยาบาลสมัยก่อนคือเราต้องมาคอยทั้งวัน
อืม
เสียเวลาทีเป็นวัน ๆ แอปพลิเคชันตัวนี้คือทำมาเพื่อมาช่วยตัวผู้ป่วยทุกคนไม่ต้องเสีย่เวลาเลยครับ
ใช
คือมาแค่ช่วงเวลาที่เรานัดคุณหมอไว้ และภายใน1ชั่วโมงที่นัดนั่นแหละ คุณได้ตรวจกับคุณหมอแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือทุกอย่างจะผ่านระบบมือถือ
ค่ะ
คือคุณสามารถชำระเงินผ่านมือถือก็ได้ ดูเวลานัดผ่านมือถือก็ได้ ประวัติของคุณก็จะอยู่ในมือถือ ไม่ว่าคุณจะแพ้ยาอะไร หรืออะไรก็ตามทุกอย่างอยู่ในระบบของ NIT Plus ทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยโหลด
โหลดมาเลยครับ NIT แล้วก็
<laughs> ลองโหลด
Plus ง่ายมาก
เออ
อันนี้แหละคือเอามาเพื่อมาช่วยเรื่องการรอคิวโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องมาเข้าแถวตื่นแต่เช้ามารอได้ตรวจ4โมงเย็นมาตั้งแต่ตี 4ไม่จำเป็นอีกต่อไป ต่อไปนี้แค่มาประมาณ 10-15 นาทีก่อนเวลานัด และที่สำคัญคือเขาจะแจ้งเตือนก่อนด้วยอย่างที่บอกไป 1 อาทิตย์ล่วงหน้า
อืม
1 วันล่วงหน้า แล้วก็ 15 นาทีก่อนถึงคิวของเราครับ ไปหาหมอได้แล้ว
ไปค่ะ